กัดกันเหรอ เอ้ยกัดหมัดให้โกโก้ด้วย โอเคนี่นี่ ใส่ยาไหมใส่ยาไหม
เด็กๆหนีมาอยู
ใส่ยาไหม่ ใส่ยาไหมพี่ใส่ยาไม่ได้ปะ
บ้านที่โกโก้มาอยู่แล้วนะคะมาอยู่กับพี่เขานะคะ
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอายา เออ
ก็มีประตูรอบรั้วขอบปิดเลยนะคะตรงนี้เป็นกำแพงนะคะ
โอเค ไม่กัด
ที่อ่าเด็กๆแก๊งถังแก๊สอยู่นะคะ หลังกำแพงนี้นะคะ
อ๋อเป็นจริงๆเลย
เนี่ยแล้วเด็กๆก็มาขออยู่กับเขาเต็มเลย ก็ได้อยู่ตรงนั้นแล้วนะคะ อืมโกโก้นี่
ถ้าไม่มานี่ก็เรียบร้อย
นี่นะคะเจ้าโกโก้
โอ้ยโอ้ยใครกัดใครกัด
ใหญ่เท่าพี่แล้ว
นี่โกโก้
หล่อมาก
โกโก้ โกโก้
ใหญ่เท่าพี่ๆแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาอาหารมาให้พี่เขานะคะ เอามาให้พี่เขาฝากให้พี่เขาให้เด็กๆด้วยนะคะ ที่ให้ที่อยู่
ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย
อืม พ่อโกโก้เขา อะไรลูกอะไรคะ
คนเยอะ
อะไร อะไร อื้อหือคิดถึง คิดถึง